I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พระจันทร์ฉายเจอโทกิมารุ คิกบ็อกซิ่งเบอร์สามของโลกท้ารบ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ พระจันทร์ฉายได้รับคำท้าจากโทกิ ทามารุ ดาวเด่นคิกบ็อกซิ่งจากญี่ปุ่นที่ส่งสารข้ามประเทศอยากเจอแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในวงการศิลปะการต่อสู้เมื่อโทกิ ทามารุ นักชกหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีจากญี่ปุ่น ดีกรีแชมป์ RISE ห้าสิบสี่ กิโลกรัม World Series Tournament ในปี สองห้าหกหก ออกมาประกาศว่าเป้าหมายสำคัญในอาชีพของตัวเองคือการได้สู้กับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ชาวไทยสักครั้ง เพื่อพิสูจน์ขีดความสามารถของตัวเอง สำหรับโทกิเคยวัดฝีมือกับนักมวยไทยมาแล้วหลายราย แต่ยังไม่เคยแพ้ให้กับนักมวยชาวไทยเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ เพชรศิลาวออารุชา และขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียน โดยถูกยกให้เป็นยอดนักสู้คิกบ็อกซิ่งอันดับสามของโลก เมื่อเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์อยู่ในเวลานี้ เมื่อข่าวดังกล่าวทราบไปถึงหูของเจ้าของฉายาฉายเป็นชุด เจ้าตัวไม่รอช้า โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว นนทสิทธิ์เพชรน้ำทอง สนองความห้าวของนักชกจากแดนสมุไรทันที โดยมีใจความว่า ยินดีต้อนรับเสมอครับ พร้อมในทุกๆรูปแบบที่มีชื่อขึ้นนำหน้าว่ามวย มวยไทย มวยสากล แฮชแท็กเด็กมันกำลังห้าว อย่างไรก็ตามเนื่องจากทั้งคู่อยู่ต่างสังกัดกัน จึงยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าพวกเขาจะได้เผชิญหน้ากันจริงหรือไม่ โดยต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้บริหารต้นสังกัดของทั้งสองฝ่าย ตามความเหมาะสมและความเป็นไปได้ด้วย ก่อนหน้านี้พระจันทร์ฉายมีคิวข้ามสายไปท้าชิงแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทจากโจนาธานดีเบลล่าในศึกวันลุมพินี ห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา แต่เนื่องจากแชมป์ไม่ผ่านตาชั่ง และมีอาการป่วยขึ้นชกไม่ได้ จึงต้องถอดโปรแกรมออกไป และจากการที่โจนาธานในฐานะแชมป์โลกไม่ผ่านเกณฑ์การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำ เขาจึงถูกถอดจากตำแหน่งทันทีตามระเบียบ เป็นเหตุให้แชมป์ว่างโดยทั้งคู่อาจมีโอกาสโคจรมาพบกันอีกครั้งเพื่อชิงเข็มขัดเส้นนี้ต่อไป ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ